สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้เราจะมาทดลองกันครับ <coughs> ที่เพื่อนๆบอกว่าถ้าวางอาหารล่อที่ เราที่จะเปลี่ยนใจไหม จากที่เล่นปลาทูอยู่เนี่ย จะเลิกเล่นไหม เรามาลองดูกันครับผม คือไม่เลิกง่ายๆหรอกดูละเนี่ย ดูดิ ไม่ได้สนใจใครหรอกเนี่ย <laughs> มาวันนี้ผมจะลองเอา อาหารไปวางไว้ดู เฮ้ย เฮ้ย ทำไมชะงัก ทำไมชะงัก เราจะเริ่มมาตั้งแต่นี้เลย ว้าบป๊าบหนึ่ง <laughs> เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่สน ไม่เป็นไร สอง สาม ยังยัง เดี๋ยว น้องปลาทูอยู่ไหน ว่าน้องปลาทูอยู่ไหนอ้วนอุ้ยนมอ้วนใหญ่อะ ว่าทำไมนมอ้วนใหญ่จังเลยอะ อ่ะนั่งลงแล้วจะกินออกไป ตามเก็บตกตามเก็บตก อ่ะชิ้นนี้เก็บก่อน รอรอรออ้วนไปเล่นก่อน รออ้วนไปเล่นก่อนแล้วเราค่อยวางใหม่ นี่ ไปเล่นต่อไปเล่นต่อ เล่นต่อไม่เป็นไร เราวางล่อต่อ ฮึบ อ่ะอ้วนไม่เล่นปลาทูแล้วเหรอ อ้วน <laughs> อ้วน เรื่องกินมันต้องเรื่องใหญ่อย่างนี้ ไม่ให้ว่าเรียกแล้วไม่หัน น้ำลายน้ำลายอ้วนน้ำลายเฮ้ยอ้วน อ้วนท้องวะเนี่ยทำไมมีนมโผล่ อ่ะ ได้ของเล่นใหม่อีก <laughs> หมดแล้วครับ <laughs> นมหมดแล้วครับ คือตอนนี้ปลาทูไส้แตกไปแล้วนะครับ อ๋อต้องเรียกว่าหัวแตก เพราะโดนดูดไปเยอะ เนี่ยดูดแล้วเนี่ยดูดแล้วเนี่ย โอ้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 อ้วนอ้วนอ้วน มันเย็บยากอ้วน โอ้ยิ่งไส้ทะลักโอ้ยิ่งชอบเลย ไอ้อ้วน โอ้ยปลาทูไส้แตกอะ ตาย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  อ้วนแล้วไอ้เนี่ย อ้วนแล้วที่เหลือเนี่ยไม่กินอ่ะอ้วน อ้วน อ้วน เอาออกจากปากเออโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อืม แล้ววันนี้ทำไม เรียกมากินแล้วรีบมาเร็วจังโอ้ย เคลือบน้ำลายไปละ นี่นี่นี่แล้วนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย ฮะนี่อะไรเนี่ยจะเหลือไว้ทำไมเนี่ยฮะ นี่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 โอ้ยจมูกนี่ วัน วัน วันอยู่นี่ เฮ้ มาเร็วๆ เอา อืม แล้วชิ้นเมื่อกี้ไปไหนละเศษไปไหนละ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมไปเย็บปลาทูกันครับ <laughs>